ชาลีมาเร็ม อยู่ไหมครับไม่อยู่ผ่านนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมมีประเด็นหารือสั้นๆนะครับว่าขณะนี้นั้นในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะฮะได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคชิคุนกุนยานะฮะ ซึ่งเกิดจากไข้เลือดออกผมก็ทราบดีนะครับว่าทางรัฐบาลได้ พยายาม <coughs> แก้ไขปัญหาโดยระดมทรัพยากรจากกระทรวงสาธารณสุขนะฮะลงไปแก้ปัญหาแต่เท่าที่ลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงเกินกว่าที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นะฮะอยากจะให้ใช้มาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้อยากจะให้มีการฉีดพ่นนะฮะ ใช้เครื่องบินและก็ฉีดพ่นยาลงไปในพื้นที่ที่ระบาดเพื่อจะได้สกัดกั้นนะเพราะว่าในเดือนตุลาเนี้ยเราก็จะมีการประชุมอาเซียนที่ภูเก็ตอยากจะให้การแก้ไขปัญหานี้ได้ลุล่วงเสร็จไปด้วยความรวดเร็วนะครับเพื่อเป็น ผลต่อสุขภาพพลานามัยของพี่น้องทั่วทั้งประเทศนะฮะขอบคุณครับท่านประธานครับ
คุณ